อันนี้ลืมชื่อผักนะคะ เดี๋ยวไปค้นหามาจากอินเทอร์เน็ตว่าผักชื่ออะไร แต่ว่าสามารถทานได้นะคะ เวลาเราซื้อดินมาปลูกดอกไม้ ต้นไม้หรือผักในเยอรมันนะคะ ต้นนี้จะมากับดินจะขึ้นเองตามธรรมชาติค่ะ คือมากับดินที่แบบเหมือนว่ามีเขาเรียกอะไรอะ เหมือนมีเชื้อมีอะไรมันอยู่ไหมใช่ไหมเหมือนคล้ายๆผักเสี้ยนอะที่แบบว่าเวลา ผักเสี้ยนเวลาที่ โรยเม็ดหรือว่ามีพวกรากพวกอะไรติดมา พวกเม็ดติดมาด้วยก็จะมาขึ้นตามสวนเราเองเงี้ยค่ะ ตามธรรมชาติคล้ายๆ ผักอะไรก็อะไรผักอีกอย่างหนึ่งผักปุยเล้ง ผักปุยเล้งเขาเรียกอะไรนะภาษาไทย เอ่อ ผักขมผักขมไทยเออนั่นแหละ ผักขมไทยนั่นแหละ จะมากับดินแล้วก็ขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ มาตามเหมือนเกสเม็ดปลิวอะไรมาก็จะขึ้นตามสวนเรานะคะคล้ายๆวัชพืชแต่ว่ามันสามารถทานได้นะคะ เนี่ยไม่รู้ว่า ภาษาเยอรมันเขาเรียกอะไรแล้วก็แต่ภาษาไทยก็ ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่ามันสามารถทานได้ค่ะแล้วมันขึ้นมาสวยมากตอนนี้ฝนตกนะคะ ที่กระถางที่บ้านที่ซื้อผักมาปลูกเนี่ยจะสวยหน้าตาสวยมาก เดี๋ยวจะไปหาข้อมูลมาว่าเออผักนี้ชื่ออะไรนะ ตอนแรกเห็นครั้งแรกนะคะ คือเห็นที่เมืองไทยเยอะอยู่ แต่ว่าเราไม่รู้จัก คือพวกผักที่แบบพื้นบ้านจะไม่รู้จักเลย หรือว่าขึ้นเองตามธรรมชาติจะไม่รู้จัก พอมาเจอ ในร้านเวียดนามที่นี่อ้าวต้นนี้เขาเอามาทานได้ด้วยเหรอเหมือนต้นกระสัง ซึ่งบางคนเขารู้จักเขาก็จะเก็บมาทานกันค่ะแต่เราไม่รู้จักเราก็ไม่กล้าทาน อันนี้ตอนแรกที่ลองทานโอ้โหอร่อยมากนี่ค่ะ มันสวยมาก เนี่ยฝนตกแล้วขึ้นแบบสูงมาก ปกติที่บ้านเราที่เมืองไทยตามตลาดตอนนี้เดี๋ยวนี้มีขายแล้วนะคะต้นหนึ่งก็แค่ประมาณ2นิ้ว3นิ้วอะแต่ที่นี่ที่เยอรมันน่ะแดดไอ้ดินดีอากาศดี ต้นก็เลยแบบจะดูสูงยาวใหญ่ผิด กว่าเมืองไทยมาก คือผักหลายอย่างที่เมืองหนาวนะคะ จะมีหน้าตาใหญ่ กว่าผักไทยเยอะอย่างเช่นพวกกะหล่ำปลีพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ทั้งใหญ่ทั้งกรอบทั้งอร่อยโอเคนะคะ